จังหวัดเชียงรายต่อนะครับที่จังหวัดเชียงรายตำรวจภูธรจังหวัดเชียงรายได้มีการแถลงข่าวการจับกุมกลุ่มผู้ลักลอบขนยาเสพติดรายสำคัญในพื้นที่จังหวัดเชียงรายครับ ที่สถานีตำรวจภูธรจังหวัดเชียงรายพลตำรวจตรีธนรัตน์ชุ่มสวัสดิ์รองผู้บัญชาการประจำสำนักงานผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติช่วยราชการภาคห้าพลตำรวจตรีมานพเสนากูลผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงรายพร้อมด้วยนายโชตินลินทร์เกิดสมรองปลัดกระทรวงมหาดไทยรักษาการในตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายผู้แทนฝ่ายทหารปปสและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ร่วมกันแถลงข่าวการจับกุมผู้ต้องหาคดียาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่ง เมทเอมเฟตามีนหรือว่าไอซ์ได้จำนวนสี่คนพร้อมของกลางเป็นไอซ์ยี่สิบห้าตะกร้าน้ำหนักรวมสี่ร้อยสี่สิบสี่กิโลกรัมขณะผู้ต้องหากำลังพากันขนไอซ์ใส่ตะกร้าผลไม้ภายในตลาดล้านเมืองตำบลท่าสายอำเภอเมืองเชียงรายโดยใช้รถยนต์กระบะเป็นพาหนะในการลำเลียงยาเสพติดที่บรรจุในถุงพลาสติกห่อใบชาทั้งหมดมีปลายทางถึงผู้รับที่จังหวัดสตูลจากการสอบสวนเบื้องต้นนะครับก็ทราบว่าเคยทำมาแล้วสามครั้งเจ้าหน้าที่ก็อยู่ระหว่างรวบรวมหลักฐานขออนุมัติหมายจับจากศาลเพื่อติดตามจับกุมคนในเครือข่ายอีกอย่างน้อยสองคนครับ
เจ้าหน้าที่ตำรวจค่ะก็ต้องขอความร่วมมือประชาชนนะคะหากมีข้อมูลหรือพบเจอเบาะแสเกี่ยวกับยาเสพติดให้แจ้งเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องหรือที่สายด่วนหนึ่งห้าเก้าเก้าหรือที่ศูนย์รับแจ้งเหตุหนึ่งเก้าหนึ่งค่ะเพื่อที่จะสามารถสกัดจับได้โดยง่ายนะคะนอกจากนี้ปัจจุบันตำรวจภูธรจังหวัดเชียงรายมีด่านตรวจยาเสพติดทั้งหมดจำนวนสิบเอ็ดด่านตรวจค่ะซึ่งเจ้าหน้าที่เนี่ยจำเป็นต้องตั้งด่านเพื่อคอยสกัดกั้นกันอย่างต่อเนื่อง